คือคือถ้าเกิดว่าตามตามตามดูตัวพี่จริงๆอ่ะพี่อ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะไปไปฟ้องร้องใครหรือไปอะไรกับใครโดยเฉพาะคนในวงการด้วยกันเนี่ยจริงๆแล้วพี่ก็ไม่อยากไปไปยุ่งไม่อยากจะไปฟ้องไม่อยากจะไปแบบมีปัญหาอะไรด้วยนะครับเพราะว่าก็เข้าใจแหละในบริบทของของการทํางานหรือความเข้าใจผิดกันได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆแล้ว พอมาเป็นอันนี้มันพี่รู้สึกว่ามันมันเป็นบางมันเป็นเรื่องบางเรื่องที่มันดูดูไม่เหมาะและดูไม่ควรและดูเป็นเรื่องของการเข้าใจในบางเรื่องไปเองนะครับแล้วก็พี่เองก็พยายามชี้แจงพยายามพูดไปแล้วหลายครั้งแต่มันก็ไม่จบสักทีพี่ก็รู้สึกว่าพี่ควรจะต้องมีใครสักคนหนึ่งที่มาเป็นคนกลางในการในการบอกแล้วกันว่าจะต้องเอาอย่างไรกันต่อไปพี่ก็คิดว่าน่าจะเป็นสารน่าจะดีที่สุด <laughs> แค่นั้นแหละครับ เอ่อใช่ครับใช่ครับแต่ว่าก็อย่างว่าแหละครับก็คือคือพี่ก็ไม่รู้ว่าแมสเซจที่เราส่งไปในคำพูดของเราการสื่อสารเนี่ยมันจะไปถึงอีกฝั่งหนึ่งยังไงแต่เจตนาเราเราไม่มีเจตนาร้ายเลยตั้งแต่แรกเพราะาเราไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้พูดถึงบุคคลอีกบุคคลหนึ่งอยู่แล้วแต่เขากลับมาคิดว่าเราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอันนี้ตอบไม่ได้นะฮะแต่ที่แน่ๆคือหนึ่งมันไม่ได้มีการขอโทษนะครับอสองเนี่ย พี่ไม่ได้มีการไปบังคับขู่เข็นใครให้ไปทําอะไรแบบไหนหรือไปข่มขู่ใครทําแบบไหนอะไรเงี้ยซึ่งพี่ว่าคําพูดเหล่านี้มันดูมันดูเป็นการกล่าวหาพี่ไปนิดนึงอะไรเงี้ยครับคือจริงๆแล้วมันก็เรื่องพวกนี้มันคุยกันได้หมดนะครับเพราะตัวพี่เองเนี่ยพี่ก็เป็นคนชอบไก่เกลี่ยอยู่แล้วพี่เป็นคนชอบไก่เกลี่ยถ้าสังเกตได้จากในรายการพี่ก็พยายามที่จะแบบให้คนได้ไก่เกลี่ยกันเพราะว่า ทุกวันนี้เอาตรงคือศาลท่านเหนื่อยมากแล้วแหละคือท่านก็มีคดีเยอะแยะมากมายปัญหาแบบกิ่หมูรากิ่หมมยแห้งที่ว่ามันถ้ามันจบกันได้ก็จบกันไปอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจากคนที่พยายามไกล่เกลี่ยในรายการกับกานเป็นตัวเองก็ต้องเอาเรื่องไปให้ศาลท่านเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มันมันมันหลีกไม่ได้ก็มีทํายังไงครับ ไม่ไม่ครับก็เราก็ไม่ไม่ได้ติดต่ออะไรกันนะครับก็คงไปพูดกันในกระบวนตามกระบวนการเท่านั้นเองครับเดี๋ยวก็ต้องไปดูที่ศาลศาลท่านก็อาจจะมีการไปเรียกไปไกลเกลี่ยไปคุยอะไรกันก็ว่าไปตามนั้นก็เดี๋ยวไปดูว่าอะไรยังไงแต่ถ้าเกิดว่ามันจบกันไม่ได้ก็ว่าไปตามกระบวนการเท่านั้นครับ,รบรคือคือตัวพี่อ่ะคือจุดหนึ่งคือด้วยอายุของพี่เอง คือพี่ก็ถือว่าพี่ก็เป็นรุ่นพี่นะครับคือเพราะฉะนั้นเนี่ยอันไหนที่รุ่นน้องแบบอยากจะคุยกับพี่พี่ก็ยินดีนะครับเพราะว่าพี่เองก็ไม่ใช่คนที่แบบจะไม่มีเหตุผลคือเรื่องพวกนี้มันมันคุยกันได้หมดมันเป็นเรื่องอย่างที่บอกครเป็นเรื่องที่มันไม่ได้มันไม่ได้ม,มดีอะไรเลยอ่ะเพียงแต่ว่า,วามาันอาจจะต้องมาคุยกันมาปรับ,รรบความเข้าใจกันมาดูข้อเท็จจริงการอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเองครับคือไม่ได้มีอะไรเลยครับก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับเป็นสิทธิ์ของเขา<อ><อ> ก็ทาได้ครับคือคดีนี้ผมว่าเป็นคดีที่พี่ว่าเป็นคดีที่ไกลเกลี่กันได้พูดคุยกันได้หรือถ้าเกิดว่าคิดว่าจะไม่ไกลเกลี่ยก็ไปต่อได้ก็ไปก็ไปดูให้มันสุดทางว่าจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับเพียงแต่ว่าพี่แค่รู้สึกว่าพี่ก็ปกป้องสิทธิ์ของพี่ในต้องขออนุญาตนะในคําพูดบางคําในคําพูดบางคําเพราะว่าเวลาไปขึ้นศาลเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเอาเรื่องราวทั้งหมดบริบททั้งหมดมารวมกันนะมันคือเป็นความพูดบางคามแต่ว่ามันเป็นการหมิ่นประมาทหรือกล่าวหาเราหรืออเเเปล่่าาทนนั้ง คำพูดที่เขาโพสคำพูดที่เขาโพส <c oughs> มันเป็นมันเป็นเรื่องราวของการประกอบกันมากกว่าว่าในสิ่งที่เขาพูดมันคือยืนยันว่คือตัวเราอยังครับก็เท่านี้แต่ก็เชื่อว่าถ้าเกิดว่ามันไปถึงตรงจุดนั้นก็คงจะต้องมีหมายสารไปเรียกเขามาอยู่แล้วเพราะก็เชื่อว่า ส่วนหนึ่งคน,คนกลางเองก็าอาจจะลำบากใจถ้าเกิดว่าจะต้องไปเป็นพยานยในฝั่งใดฝั่งหนึ่งถูกไหมครับ mm hmm. ก็ศาลก็น่าจะให้ศาลอะออกหมายเรียกมาเพื่อจะให้จะให้พูดข้อเท็จจริงแบบกลางๆที่สุดว่ามันเกิดอะไรขึ้น mm hmm. คือมันทุกอย่างต้องประกอบกันหมดแล้วครับ mm hmm. พ,พี่พี่ไม่เคยติดใจอย่างที่ถามว่าติดใจน้องแล้วคนกลางพี่บอกพี่ไม่เคยติดใจน้องเลย mm hmm. ไม่เคยมีในความคิดและมโนสํานึกของพี่เลย พี่แค่รู้สึกว่าในบางเรื่องเนี่ยคือถ้าเกิดว่ามันมันอาจจะล้ำเส้นพี่ไปนิดนึงหรืออาจจะแบบไม่ใช่ข้อเท็จจริงอย่างเงี้ยพี่ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่แฟกับพี่แล้วพี่รู้สึกว่าพี่ไม่สามารถที่จะคุยกับน้องได้จะพี่จะยกหูไปหาในอดีตที่เมื่อก่อนเนี่ยเคยที่ก่อนที่มันมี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 เหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เคยให้คนติดต่อไปนะพอมาตรงเนี้ยพี่ก็พยายามทางเนี้ยให้ติดต่ออีกแต่ว่าโดยตัวพี่เองพี่รู้สึกว่า ขอโทษนะคือพี่ไม่รู้ว่าทำไมพี่ต้องติดต่อไปอ่ะ <c oughs> เออนึกออกไหมว่าเพราะเรื่องมันไม่ได้มีอะไรแล้วพี่ไม่ได้พูดถึงน้องเขาแล้วก็เลยไม่รู้ทำไมถึงต้องติดต่อ,อน้องไปอนะไรเงี้ยก็แค่ถ้าเกิดน้องเข้าใจผิดแล้วก็ฝากไปบอกว่าน้องเข้าใจผิดนะไม่ได้เป็นแบบนี้แค่นั้นเองไม่มีอะไรทุกวันนี้ก็ไม่ได้ติดใจอะไรน้องเลย <c oughs> พี่ไม่เคยรู้จักน้องคือพี่ไม่ได้พี่ นี่ไม่เคยเจอกันนะแต่ก็รู้ว่าน้องคือใครอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่เคยเจอกันไม่เคยไม่เคยทางานร่วมกันเท่านั้นแหละครับ,บก็อ,กกอ,อ,กอย่างที่บอกแล้วครับคือทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องว่าไปตามคันลองของมันว่าไปตามตอนนี้ทุกอย่างมันถูกนําเสนอไปที่ศาลแล้วก็แล้วแต่ศาลท่านจะพิจารณาว่าท่านจะเอาอยัางไงต่อไปจะให้ไกลเกลี่ยกันไหมหรือจะให้อะไรยังไงก็แล้วแต่หรือถ้าเกิดว่า ก่อนจะขึ้นศาลจะมีการพูดคุยกันพี่ก็ยินดีพี่ไม่ได้ติดอะไรเลยคือพ,พี่บอกแล้วว่าพี่พี่ไม่เคยคิดที่จะบอกว่าไปไ,ปไปมีเรื่องมีราวอะไรกับคนในวงการด้วยเลยน่าจะช่วงเดือนกันยายนแต่ว่าน้องอาจจะยังไม่ต้องไปมึงฮะไม่น่าใจ <cast> ใช่อาจจะต้องไปใชมม่มันเป็นมันเป็นพอไปพอไปไต่สวนมันต้องเป็นฝั่งของจบก่อน Wh. ครับ คือไอ้เรื่องวีนทีมงานเนี่ยคือคือก็อยากให้เข้าใจด้วยว่าคือตัวพี่เองก็เหนื่อยเนาะคือมันเหมือนเราทํางานอยู่คนเดียวคือเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะมีทีมงานนะก็คือต้องช่วยกันซัพพอร์ตแต่ก็เป็นธรรมดาแหละครับว่ามันเป็นรายการสดมันไม่สามารถที่จะระหว่างถ่ายรายการอ่ะคัดๆแล้วไปนั่งพูดกันก่อนว่าต้องอย่างนี้้แล้วกลับมานั่งถ่ายกันใหม่ได้มันเป็นมันไม่มีทางเป็นแบบนั้นถูกไหมฮะ คือถ้าพูดไปมันก็เดี๋ยวไปว่าทีมงานตัวเองแต่ไม่เป็นไรหรอกคือเจอหน้าก็ด่ามันต่อหน้าอยู่แล้ว <laughs> <laughs> คือคือคือก็ดีก็คือจะได้พูดตรงนี้ให้ฟังเรื่ยคืออย่างนี้อธิบายฟังง่ายๆเลยคืออยากให้เข้าใจเปรียบเทียบดูสมมติพี่เป็นเชฟพี่เป็นเชฟพี่เนี่ยกำลังผัดเครื่องแกงอยู่ในกระทะร้อนๆเลยแล้วพี่บอกลูกมือว่าเฮ้ย e ขอเครื่องปรุงอันนี้หน่อยแต่เครื่องปรุงไม่มาเมื่อไหร่จะมาไม่มาไม่มา เครื่องแกงที่พี่ทอดอยู่มันจะมันจะไหมไหมล่ะเข้เขาใจไหมฮะคือถ้าคุณจะบอกว่าอ๋อคุณก็หลีไฟสิแล้วยวกกระทะออกก่อนมันไม่ใช่วิธีของเชฟแล้วอีกอย่างคือเราทำรายการสดอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือทีมงานทุกคนน่ะรู้อยู่แล้วว่าวันนี้เราจะทำเรื่องอะไรภาพมีให้คุณอยู่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันเตรียมมันพร้อมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณแค่เสิร์ฟขึ้นมาเท่าะะนั้นเองผมเรียกภาพปุ๊บคุณก็แค่เสิร์ฟแต่ถ้าเกิดมันไม่ได้มันก็ต้องพูดกันนะ มันก็มันคือคือคนดูเขาก็รอดูอยู่ถูกไหมฮะคือทุกสิ่งทุกอย่างมันมันถูกมันถูกเวลาเนี่ยจำกัดเข้ามาด้วยเราไม่สามารถที่จะทารายการถึง3ชั่วโมง5ชั่วโมงรอไปเรื่อยๆได้เพราะว่ามันมีช่วงเวลาของตากล้อง,อง่ายืนขาแข็งแล้วแอร์ชามที่ออนแอร์ไปหรืออะไรต่างทุกสิ่งทุกอย่างฮะมันจะถูกแบบคือขำำมักขม้นมากในการทํางานเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันต้องทํางานร่วมกันให้ได้อย่างเช่นว่า ภาพเราพูดถึงเรื่องนี้คุณก็ต้องเปิดเลยหรือแม้กระทั่งอย่างาวันนี้รีสอร์ทรีสอร์ทเนี้ยบางทีมันมีเหตุเกิดขึ้นก็ตอนแรกก็เบอร์มาดีๆอยู่แล้วขอภาพต่อไปไม่เบอร์รีสอร์ทมาแล้วพี่ก็เลยไม่รู้อ้าวตกลงว่ามึงจะเบอร์หรือไม่เบอร์ถูกไหมฮะแต่ถ้าทางทถที่ถูกที่ควรคือคุณก็ต้องเบลอร์เอาไว้ก่อนเพราะอะไรคุณก็ต้องเคารพสิทธิ์ของเขาด้วยแต่อันนี้คุณทามาคุณไม่เคารพสิทธิ์ของเขาแล้วพี่น่าอ๋อไม่เป็นไรครับ ทั้งมันผ่านไปไม่ใช่เพราะเวลาฟ้องกูโดนฟ้องทีมงานไม่ได้โดนฟออ้อง,งนะึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่พี่ก็ไม่หมยนะถ้าเกิดใครจะว่าพี่โอ้พี่วีนไวทองหรือเปล่าอย่างเงี้ยคือมันด้วยบริบทการทํางานของพี่มันต้องเป็น,ต,ปนต้องเป็นแบบนี้พี่เชื่อว่าคุณพุทธภพิวันเป็นยิ่งกว่าพี่อีกนะ <c oughs> จริง <c oughs> พุทธ <c oughs> พุทธนี่ตบโตตบโตตบโต,บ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 ตบอย่างเงี้ย <c oughs> เป็นมากกว <c oughs> ่าพี่อีกนะ ยังในพาร์ตหน้าจออย่างนั้นซอฟแล้วใช่ไหมหลังๆข้างหลังตัวนี้ไหมหลังๆไม่ค่อยขนาดนั้นหรอกแต่หน้าจอบางทีมันแบบแอคชั่นมากไปหน่อยบางทีมันโมโหอะไรอย่างเงี้ยเออก็อยากแยกสองทีมมารวมกันเหลือเกินตอนเนี้ยจะะเกิดอไรขึ้นั่นแหละฮะมันมันมีหลากหลายมากนะครับคือเอางี้ดีกว่าย้อนไปถึงเรื่องราวของ อตอนนั้นเนี่ยอาจารย์ออสบางทีช่องบางทีแบบเอามานําเสนอแล้วก็เบลอลายเซนกันหรือแบบไม่ได้เบลอหัวกระดาษไงอย่างเงี้ยแกก็ฟ้องเอาอย่างเงี้ยนึกออกว่าคือแล้วแล้วพี่เป็นคนทํางานอยู่ข้างหน้าจออย่างเงี้ยพี่เป็นคนอ่านอย่างเงี้ยบางทีเราก็ต้องโดนหางเลขไปด้วยอย่างเงี้ยซึ่ง,งทีเราก็ไม่ได้รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทีเนี้ยอย่างทีมงานของหงษ์กระแสะเองอะพี่ว่า คือประสบการณ์ในทุกๆวันน่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่บอกอยู่แล้วว่าอันไหนคุณทําได้อันไหนไม่ควรทาอันไหนไปล้าเส้นเขามากเกินไปหรือเปล่าอันคือเราก็จะรู้ทกวันจีผลตอบคนูทางบ้านไม่นต้งเตุ่่กทออแสวบุนกวันนี้ก็มีคนตีความแค่นั้นเหมือนกันก็ตีแก็จะบอกว่าพี่เป็นไวทองมั่งเหรอทําไมขี้โมโหทําไมอะไรอย่างเงี้ยก ก็ต้องขอโทษด้วยนะสําหรับคนดูทุกๆคนนะครับแต่ว่าบางทีเนี่ยวิธีการทํางานอ่ะบางครั้งมันแบบมันมันแย่จริงๆคือบางครั้งมันแย่จริงๆคือคือมันเหมือนกับว่าอยากให้มันพร้อมอยากให้ทีมการมันพร้อมแล้วเวลาที่มันเสิร์ฟอะไรออกไปหรือว่ามันมันนาเสนออะไรออกไปเนี่ยคือมันจะได้แบบเรื่องมันกระชับแล้วคนก็ไม่้องคนดูก็ไม่ต้องมานั่งรออะไรอย่เงี้ยหรือแม้กระทั่ง มันมันจะได้ไม่ต้องไปล้ำเส้นคนอื่นๆเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องค้อมคลอนจิตใจแมเวลาเราเจออะไรอย่างเงี้ยแบบนอยนะแบบทำไมเขาตีเขามันแบบไม่นอยอะครับคือเข้าใจได้คือพี่เคยเจอมามากกว่านี้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็เลยแบบไม่ค่อยไม่ค่อยรู้สึกอะไรแต่ที่ที่พี่รู้สึกพี่ไม่โอเคมากที่สุดสําหรับการดูรายการโขนกระแสเลยนะที่ไม่โอเคไม่ใช่เรื่องที่มาด่าพี่เลยนะไม่เกี่ยวเลยพี่ไม่สนใจพี่สนใจเรื่องเดียวคือไม่อยากให้มีการเบรมเหยื่อเกิดขึ้น อันนี้เป็นสิ่งที่พี่รู้สึกพี่แบบรู้สึกแย่มากอะไรอย่างเงี้ยอย่างบางทีแบบคนที่ตายไปแล้วคุณก็ไปไปเบรมเขาบางคนนะใช่คําว่าบางคนก็ไปเบรมเขาอะไรอย่างเงี้ยบางทีบอกว่าผมพ,พี่พี่ก็จะพูดบาปบุญนะบางทีเนี่ยแบบกรรมมันมีจริงนะบางทีคุณไปด่าเขามากหรือมันอาจจะไปกลับไปถึงตัวคุณด้วยก็ได้อะไรเงี้ยเขาก็จะตอบกลับมาว่าไงมะอ๋อกูไม่มีศาสนากูกูไม่กลัวกรรม <laughs> อะไรก็จะมีแบบนี้ซึ่งแบบ บล็อกนะบ็อกจริงไหมบ็อกจริงบ็อกจริงบ็อกจรออกจริงเออไม่ได้ดูนะอ้าวมันก็ต้องคือบ็อกจริงก็คือไม่ได้ดูเพราะว่าพี่มองว่าคุณเข้ามาในบ้านผมอ่ะคุณเข้ามาดูในบ้านผมถึงบ้านผมเปิดเป็นสาธารณะก็จริงคุณเข้ามาดูในบ้านผมแต่ถ้าคุณทําผิดกฎบ้านผมผมก็มีสิทธิ์ที่จะทําโทษคุณได้เหมือนกันมทุกทุกบ้านก็ต้องมีกฎไงฮะพี่ไม่ใช่คนดุเลยจริง พี่พี่ไม่ใช่คนดูแล้วแล้วเป็นคนที่แบบคุยได้ตลอดแต่ว่าเพียงแต่ว่าบางเรื่องเนี่ยพี่มองว่าบางทีมันไม่เหมาะมันไม่ดีจริงๆแล้วพี่ก็แบบบางทีอย่างเงี้ยผู้หญิงคนหนึ่งหรือคนคนหนึ่งโดนหลอกมาจากมิจฉาชีพมันก็ต้องดูว่าเขาเป็นเหยือ่อแต่สุดท้ายกลายเป็นว่าก็โง่อเองอย่างเงี้ยคือนึกของก็โง่อเองไมมเขาหลอกไม่ได้ดูข่าวไงยก็โง่ไงโง,ง่คือคนเราอะคือชีวิตไม่เหมือนกัน ถูกไหมครับคือชื่อก็ไม่เหมือนกันพ่อแม่เลี้ยงมาไม่เหมือนกันการรับรู้มุมของเขาก็ไม่เหมือนกันมันก็ไม่แปลกหรอกครับที่บางคนเขาอาจจะไม่รู้จริงๆแล้วเขาไปโดนไม่ได้หมายความว่าเขาโง่เพียงแต่ว่าเขาอาจจะเสียเปรียบคนอื่นเท่านั้นเองไม่อยากให้มีการเบรมเหยื่อกันเท่านั้นแหละ เป็นไปได้ถ้กสัปดาห์วันนี้ผลกรป๋องเหรออยากให้ทำทุกสัปดาห์เหรอก็จริงๆก็อยากจะทำแต่ว่าป๋องไม่ค่อยว่างครับอคขอ้ใช่ก็เนี่ยป๋องก็ไม่ค่อยว่างไงแต่ว่าแต่ว่าก็ชอบในการผกระป๋องมันก็ทำให้คนได้เห็นว่าทนายแก้วเป็นคนยังไงเลยจะเป็ซีรสตร่ตอนหลังมีคลิปประกอบจะเป็นซีรีสอะไรก็มันเรื่องจริงทั้งนั้นค <laughs> ไม่ใช่คือแก้วต้องอย่างนี้ก่อนแก้วมีทนายส่วนตัวของพี่เ<อ>พียงแต่ว่าแก้วอ่ะก็จะคือจะเป็นคนที่มันออกรายการโหนกระแสบ่อยนะครับแล้วพี่ก็เห็นว่าเขาอธิบายเรื่องของอข้อมูลทางกฎหมายได้ชัดได้เคลียร์ในบางเรื่องอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าโอเคให้แก้วเข้ามาได้บ่อยหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ <c oughs> แต่ว่าโดยส่วนตัวทนายของพี่มีหลายคนแก้วก็แก้วก็เป็นหนึ่งในนั้นแต่ก็จะมีคนนู้นคนนี้อีกเยอะแยะมากมายพี่หนุพอมาเกิดการที่พอหลังจบรายการมีการคุยทีไม่กับทีมงานว่าต้องทำยังไง โอ้ยคุยทุกวันแล้วก็เป็นเป็นทุกวันอะไรเงี้ยอืมแต่เราคงรู้สึกว่าเชียร์เราอะไรเหมอนของเกิดกันมันก็รุนไปว่าเมื่อไหร่มันจะมาเมื่อไหร่มันจะพูเสร็จก็มันไม่หรอกแต่แต่บางทีบางทีก็ต้องตยอมรับบางทีอาจจะเป็นความใจร้อนของพี่ด้วยก็ได้ส่วนหนึ่งก็ไม่อยากไปโทษทีมงานทั้งหมดเขาก็คงจะเหนื่อยในมุมเขาแหละเพียงแต่ว่าเราก็เหนื่อยในมุมของเราต่างคนต่างเหนื่อยไงมันก็อาจจะแบบพอดีเราเป็นเจ้านายไงเราก็เลยว่าเขาได้ไง เขาคงจะไปแอบด่าเรารับหลังเี้ย์เลยมันต้องมีอยู่แล้วล่ะเลขาดินทานายเจ้าลูกน้อมก็องไปด่านายเป็นประจำอะที่นี่มีใครไม่เคยบ่นนายตัวเองไม่มีหรอกโอ้ยไม่มีไม่เชื่อหรอกไม่มีหรอกม่นไห่ขึ้นกันเดือนนี่กูทีว่าเนี่ยกูจะงุ้นต้องมีพี่บอกเลต้องมีมีนะนะ หนุ่มครับขอย้อนกลับไปเรื่องน้องเมื่อกี้ก่อนเมื่อกี้คนถามว่าเราฟ้องเขาแล้วแต่เขาก็อยากตอบไม่เรายถ้าพูดในแง่ของภาษาโซเชียลคือย่าปากแจ๋วกับมาตรงซีเรียสหรือว่าพี่พี่พี่ไม่ซีเรียสหรอครับคือพี่เฉยๆอย่างที่บอกนะก็ไม่เป็นไรก็คือก็ก็คือแล้วแล้วแล้วแต่แล้วแต่ตัวเขาแล้วกันแต่ว่าพี่พี่อ่ะเฉยมากพี่พี่แบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กดเครื่องไม่ได้อะไรเลยเพียงแต่ว่าแค่บางเรื่องเท่านั้นเอง ถ้าเรื่องอื่นๆน่ะพี่โอ้โหพี่เจอมาเยอะกว่านี้พี่เจออะไรมาหนักกว่านี้เยอะมากการที่แบบเออจะมีคนคนนึงจะมาแบบพูดแซะพี่ว่าพี่อะไรเงี้ยพี่พี่ไม่ว่าเลยพี่โดนแซะอยู่ทุกวี่ทุกวันอยู่แล้วพี่ก็เฉยๆเพียงแต่ว่าเราพี่ไม่สามารถทาให้คนอื่นทุกๆคนน่ารักพี่ทั้งหมดได้มันก็มีทั้งคนรักคนเกลียดกันอะไรก็แบ่งกันไปเพียงแต่ว่าคนที่จะเกลียดหรือคนที่ไม่ชอบก็แค่เอออย่าอย่าอย่ากล่าวหาอย่าล้าเส้นพี่เกินไปนักเท่านั้นแหละ อ๋อไม่เกี่ยวเลยครับไม่เกี่ยวเลยครับไม่เกี่ยวเลยครับก็น้องน้องก็เป็นเป็นสิทธิ์ของน้องเขาไม่ได้เกี่ยวกับพี่แล้ว